ตอนที่ 3 ความหวัง เมื่อ 5 ปีก่อน หลังจากเสร็จพิธีเผาร่างไร้วิญญาณของปฏิมาแล้ว สรันนำโกศที่บรรจุเถ้ากระดูกของคนรักมาไว้ที่บ้านแม่ของเธอ ตัวเขานั่งพิงผนังอยู่ที่โต๊ะไม้เก่าๆที่เขาเคยนั่งคุยนั่งวาดความฝันร่วมกันแต่ในวันนี้ที่อีกฟากของโต๊ะเหลือเพียงความว่างเปล่า เขามองรูปถ่ายใส่กรอบใบใหญ่ของปฏิมาที่ยังคงส่งยิ้มสดใสมาให้เขา แม่บอกว่าปัดเลือกรูปนี้เป็นรูปไว้อาลัยก่อนที่จะจากไปเพราะอยากให้ทุกๆคนจดจำรอยยิ้มของเธอไว้แบบนี้โดยเฉพาะสรันผู้ชายที่เธอรักมากที่สุด โลกของชายหนุ่มที่เคยสว่างไสวถูกดับลงในเวลาอันรวดเร็วเขาไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรเพราะพลังใจทุกอย่างมาสูญสลายสิ้นไปกับชีวิตของปฏิมาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้แค่เพียงกอดรูปของเธอเอาไว้แน่นเพื่อให้ความคิดถึงได้ทุเลาลงแต่มันกลับทำให้ความเสียใจบาดลึกลงไปในใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ชายหนุ่มร้องไห้ออกมาอย่างสุดที่จะกลั้นจนทำให้เพนแขได้ยินเธอจึงเดินเข้ามานั่งข้างๆปลอบใจ รันต้องเข้มแข็งนะลูกปัดเขาคงไม่สบายใจถ้าเห็นรันเป็นแบบนี้ ชายหนุ่มยิ่งร้องไห้หนักขึ้นกว่าเดิมโผเอาหน้าซบลงกับตักของเพนแขแล้วพูดทั้งน้ำตาผมต้องทำยังไงครับแม่ ทุกอย่างของผมมันพังไปหมดแล้วต้องทำยังไงผมถึงจะได้ปัดคืนมา ถ้าไม่มีปัดผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงครับแม่ ผมรักปัดครับแม่ผมรักปัด ชายหนุ่มพูดสะอึกสะอื้นทำเอาแม่คนรักน้ำตาไหลตาม ต้องอยู่ให้ได้สิลูกปัดเขาไม่มีทางกลับคืนมาแล้วแต่เขายังอยู่ในใจรันไม่ใช่เหรอลูก เพนแขลูบหัวปลอบชายหนุ่มที่เป็นดั่งลูกของตน เธอรู้ดีว่าใจของเขาเจ็บปวดไม่แพ้เธอที่ต้องสูญเสียลูกสาวคนเดียวไปแบบไม่มีวันกลับ ถ้าผมทำได้ผมจะทำทุกอย่างที่จะให้ปัดกลับมาครับแม่ ไม่ว่าเสียอะไรผมก็ยอมขอแค่ ชายหนุ่มไม่สามารถจะพูดอะไรต่อได้เพราะความเศร้าถาโถมขึ้นมาจุกที่คอจนไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้เพนแขได้แต่สงสารสรันจับใจเพราะไม่รู้เมื่อไหร่ที่เวลาจะเยียวยาหัวใจของเขาให้กลับคืนมาได้ดังเดิม เธอหยิบกล่องของขวัญขนาดฝ่ามือขึ้นมาแล้วมอบให้กับชายหนุ่ม ก่อนที่ปัดเขาจะเสียเขาเอากล่องนี้มาให้แม่แล้วบอกว่าถ้าเขาไปแล้วให้มอบให้รันแม่ยังไม่ได้เปิดดูหรอกนะสรารับกล่องของขวัญนั้นแล้วเปิดดู ในกล่องมี external hard disk ตัวหนึ่งและจดหมายหนึ่งฉบับเมื่อเปิดออกดูเป็นลายมือที่สรันคุ้นเคยแต่ตัวหนังสือกลับเยเกไม่เรียบร้อยเพราะอาการป่วยทำให้ปฏิมาไม่มีแรงที่จะเขียนได้สะดวกนัก อีกทั้งกระดาษจดหมายก็เต็มไปด้วยรอยยับจากหยดน้ำตาเป็นจุดๆเมื่อชายหนุ่มได้อ่านก็ต้องปิดปากกลั้นสะอื้นเอาไว้อีกระลอกกับเนื้อความในจดหมาย สวัสดีจารันปัดรู้ว่ารันต้องกำลังร้องไห้อยู่แน่ๆเลย เลิกขี้แยได้แล้วนะ ไม่เหมือนกับเป็นรันที่เข้มแข็งอย่างที่ปัดเคยรู้จักเลย ปัดไม่ได้ไปไหนไกลสักหน่อยนะเพราะปัดยังคงอยู่ในใจของรันใช่ไหมล่ะ ปัดรู้ว่ามันยากที่รันจะต้องเดินต่อไปโดยไม่มีปัดแต่รันต้องผ่านมันไปให้ได้นะรันต้องลุกขึ้นใหม่ให้ได้แล้วทำฝันของเราสองคนให้สำเร็จ เหลืออีกแค่นิดเดียวเครื่อง So Long Vision ของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจไว้ ปัดเขียนโปรแกรมต้นแบบเสร็จแล้วด้วยนะปัดขอมอบให้รันเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย จนกว่าเราจะได้พบกันอีก รันรู้ไหมว่าปัดมีรันอยู่ข้างๆเสมอถึงทำให้ปัดมีแรงกายแรงใจสู้มาได้ถึงวันนี้ ความเจ็บปวดต่างๆมันก็ทุเลาลงเวลาที่ปัดรู้ว่าปัดยังมีรันอยู่ สู้ต่อไปนะรัน แล้วก็เลิกกินแต่มาม่ากินของที่มีประโยชน์เยอะๆ กินผักที่ใส่มาในข้าวด้วยอย่าเอาแต่เคี่ยออก ซักผ้าเสร็จก็ต้องรีดด้วยเวลาไปพบลูกค้าจะได้หล่อๆ ขอบคุณรันมากนะกับสิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่รันให้กับปัดเสมอมา ปัดรักรันมากนะ รัก รักมากที่สุด ปัดจะรอวันที่เราได้พบกันอีกครั้ง โซลอง ปฏิมา เมื่ออ่านจดหมายจนจบบรรทัดสุดท้ายชายหนุ่มก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นพร้อมทั้งกอดจดหมายไว้กับอกเรียกทั้งน้ำตาและความสงสารจากเพนแขเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้ายังไม่อยากกลับบ้านก็นอนที่นี่ก่อนได้นะรัน สบายใจเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับ หญิงสูงวัยพูดอย่างใจดีสรันไม่ตอบอะไรเพียงแต่พยักหน้าแล้วเดินเข้าไปนั่งในห้องของสาวคนรักพร้อมหยิบกล่องที่ได้รับติดมือมาด้วยเขานั่งลงที่โต๊ะทำงานแล้วนั่งนิ่งๆจนไม่รู้ว่าเวลาล่วงเลยไปนานแค่ไหนแล้วเขาก็ตัดสินใจเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบนโต๊ะแล้วใส่รหัสที่มีแต่เขาและปฏิมาเท่านั้นที่รู้ PNR_never_say_goodbye เมื่อหน้าจอถูกเปิดขึ้นสรันจึงนำ external hard disk เสียบเข้าไปที่ช่องเชื่อมต่อ จากนั้นก็ปรากฏแฟ้มเอกสารขึ้นมาเพียงไฟล์เดียวซึ่งมันคือไฟล์โปรแกรม So Long Vision Beta Code ไฟล์ PTM-0000 ที่เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเอง เขารู้สึกแปลกใจที่ปฏิมาแอบเขียนโปรแกรมที่ยังค้างอยู่กว่า 60% ในตอนที่ป่วยจนเกือบเสร็จสมบูรณ์สรันเปิดไฟล์โปรแกรมนั้นขึ้นมาและเพียงอึดใจหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อภาพที่เห็นตรงหน้าในจอคอมพิวเตอร์คือหน้าของปฏิมาหญิงสาวคนรักของเขาที่มองมาพร้อมรอยยิ้มและพูดขึ้นว่า สวัสดีรัน ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูทำให้สรันตื่นขึ้นบนเก้าอี้ทำงาน ท้องฟ้าข้างนอกมืดมิดมีเพียงแสงไฟจากถนนด้านล่างที่แต่งแต้มสีดำของท้องฟ้าให้ดูสว่างขึ้นสรันพูดตอบเสียงเคาะนั้น เชิญครับ สิ้นเสียงก็มีรปภ.วัยกลางคนประจำบริษัทโผล่หัวเข้ามาอย่างกล้าๆกลัวๆเจ้านายยังไม่กลับหรอครับผมเห็นประตูห้องไม่ได้ล็อกก็เลยลองเคาะดูไม่คิดว่าสรันตบท้ายทอยไล่ความง่วงพร้อมลุกขึ้นก็มองดูนาฬิกาข้อมือบอกเวลา3 ทุ่มกว่า นี่เขาหลับไปกว่า3 ชั่วโมงเชียวหรือเนี่ย ไม่เป็นไรครับลุงเสริมผมจะกลับอยู่พอดีฝากลุงล็อกประตูให้เรียบร้อยด้วยนะครับสรันคว้ากระเป๋าทำงานและเดินออกมาจากห้องผ่านหน้าลุงเสริมรปภ.ไปก่อนหยุดชะงักแล้วหันมาถาม มีแผนกไหนยังไม่กลับบ้างครับลุง ก็มีแผนกวิจัยและพัฒนาครับแต่เดี๋ยวผมจะไล่กลับแล้วล่ะครับเจ้านายไม่ต้องเป็นห่วงครับ ลุงเสริมตอบกลับอย่างเกรงๆสรันหยุดคิดว่าช่วงนี้กำลังจะมีซอฟต์แวร์ตัวใหม่ออกสู่ตลาดเลยทำให้แผนกนั้นคงงานยุ่งเขาเลยว่าจะเดินไปดูเส้นหน่อย ลุงไปเดินตรวจต่อเถอะเดี๋ยวผมเดินไปดูพวกเขาหน่อยฝากดูไฟห้องอื่นๆด้วยว่าเปลี่ยนเรียบร้อยไหมนะครับ ว่าแล้วชายหนุ่มก็กำชับอีกครั้งก่อนเดินจากไป เมื่อเขาเดินมาถึงแผนกวิจัยและพัฒนาซอฟต์แวร์ที่คิดว่าจะเจอพนักงานหลายคนอยู่ทำงานล่วงเวลา ปรากฏว่ามีขวัญฤทัยเพียงคนเดียวที่กำลังง่วนกับการเขียนโปรแกรมเพื่อเสนองานกับหัวหน้าแผนกในวันพรุ่งนี้ นี่คือการรับน้องและเป็นการพิสูจน์ฝีมือของแผนกว่าเธอจะมีความสามารถก้าวผ่านมันไปได้หรือไม่สรันมาหยุดยืนด้านหลังของหญิงสาวที่สนใจแต่งานตรงหน้าจนไม่รับรู้ถึงสิ่งรอบตัวแม้กระทั่งฝีเท้าของสรันที่เดินมาถึงทำไมยังไม่กลับอีกสรันเอ่ยถามเสียงเรียบทำเอาขวัญฤทัยสะดุ้งแล้วรีบหันมามอง พี่รันเอ้ยคุณรันคือหญิงสาวพูดตะกุกตะกักยังไม่หายตกใจ แล้วคนอื่นไปไหนกันหมดนี่คุณอยู่คนเดียวเหรอ คำว่าคุณที่แสนห่างเหินเรียกสติของขวัญฤทัยกลับมาพลางคิดในใจว่าเขาคงถามเพราะหน้าที่ไม่ได้สนใจอะไรที่เธออยู่ดึกหรอก ค่ะพรุ่งนี้มี present ระบบโปรแกรมใหม่เลยต้องอยู่เช็คแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว ดิฉันกำลังจะกลับค่ะ เธอเน้นย้ำคำว่าดิฉันยังจงใจแต่คนฟังเหมือนจะไม่ได้รู้สึกอะไรหญิงสาวจึงปิดคอมพิวเตอร์แล้วหยิบกระเป๋ายกมือไหว้ชายหนุ่มแบบลวกๆแล้วรีบเดินผ่านหน้าไป เดี๋ยวก่อน เสียงเรียกของเขาทำให้เธอหยุดหันมอง คะ เธอรับคำสั้นๆแล้วนี่กลับยังไง3 ทุ่มกว่าแล้ว ขวัญฤทัยแปลกใจกับคำถามด้วยไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นห่วงอะไรเธอจึงตอบกลับเสียงเรียบก็คงรอรถเมล์แล้วก็ต่อรถไฟฟ้าค่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งที่รถไฟฟ้าแล้วกันตามมาล่ะ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ แต่ไม่ทันที่คำปฏิเสธจะส่งไปถึงชายหนุ่มก็เดินนำออกไปที่ลิฟต์ล่วงหน้าโดยไม่หันกลับมามองทำเอาเธอต้องรีบวิ่งตามด้วยความโมโหจนเข้าไปในลิฟต์ คนบ้าอะไรเนี่ยนึกจะทำอะไรก็ทำ ว่าไงนะ ชายหนุ่มหันมาถามเมื่อได้ยินเสียงสบถ เปล่าค่ะคือในลิฟต์มันร้อนนะคะ หญิงสาวรีบตอบกลับเมื่อเห็นสายตาเย็นชาที่มองมา จากนั้นความเงียบก็เข้าครอบคลุมภายในรถเก๋งญี่ปุ่นขนาดกลางราคาเพียงล้านต้นๆที่ดูยังไงก็ไม่สมฐานะของ CEO ที่มีมูลค่าหลายร้อยล้าน แอร์ในรถเย็นเฉียบแต่มือของขวัญฤทัยกลับเต็มไปด้วยเหงื่อจากความประหม่าเริ่มกลายเป็นความอึดอัดที่เธอไม่รู้จะทำลายบรรยากาศอันแสนมาคุนี้ได้อย่างไรจึงได้แต่นั่งก้มหน้าภาวนาให้ถึงที่หมายไวๆแต่แล้วเสียงที่ไม่คาดคิดก็ดังขึ้น ตอนนี้พักแถวไหนสรันผู้ตั้งที่สายตายังจับจ้องไปที่ถนน ตอนนี้ก็เช่าอพาร์ตเมนต์แถวๆพญาไทค่ะ แล้วหายไปไหนมา เสียงเรียบยังคงถามต่อทำเอาขวัญฤทัยต้องหันขวับไปมองเจ้าของคำถามซึ่งมันหมายความว่าเขาไม่ได้ลืมเธอ น้ำตาเอ่อขึ้นน้อยๆในดวงตาทำเอาเธอต้องเสมองไปทางอื่นก่อนบังคับเสียงต่อไปไม่ให้สั่น ไปอยู่บ้านแม่ที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ย้ายไปเรียนที่นั่นพอจบม.ปลายก็มาสอบติดในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพก็เลยใช้ชีวิตคนเดียวตั้งแต่นั้นค่ะ เอาที่เรียกตัวเองปกติเถอะผมไม่ถือ รอยยิ้มที่กลับมาได้ไม่ทันไรก็ต้องหุบกลับเมื่อเขายังคงใช้สรรพนามสร้างกำแพงกับเธอ ทำให้เธอไม่กล้าที่จะถามเขากลับในเรื่องที่อยากรู้ถึงช่วงเวลาที่ขาดการติดต่อกันไป แต่ก็รวบรวมความกล้าเอ่ยประโยคนึงออกมาจนได้ ขวัญเสียใจด้วยเรื่องพี่ปัดนะคะ ชายหนุ่มชะงักไปนิดแล้วถามกลับ แม็กบอกเหรอ ค่ะพี่ปัดสวยแล้วก็ใจดีมากขวัญยังจำได้พี่ปัดชอบซื้อขนมมาฝากขวัญบ่อยๆเธอยังคงจดจำหญิงสาวที่มักจะมาหาสรันที่โรงเรียนกวดวิชาเพื่อกลับบ้านพร้อมกันเสมอ และขวัญฤทัยก็มักจะติดรถกระป๋องที่สรันเก็บเงินซื้อกลับบ้านในวันที่แม่ไม่ว่างมารับเพราะเป็นทางผ่านบ้านของเธอ ในตอนนั้นสาวน้อยจะนั่งที่เบาะหลังแล้วมองไปด้านหน้าซึ่งมีทั้งพี่ชายและพี่สาวที่แสนดีนั่งจับมือเคียงคู่กันไปตลอดทาง ใจหนึ่งเธอก็รู้สึกอิ่มเอมใจกับภาพของคู่รักที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เหมาะสมกันทุกอย่าง แต่อีกใจหนึ่งก็นึกอิจฉาที่เธอไม่ได้เป็นคนที่นั่งข้างๆพี่ชายที่เธอแอบปลื้ม ถึงรถไฟฟ้าแล้ว ขวัญฤทัยดึงความคิดกลับสู่ปัจจุบันตามเสียงบอกพร้อมหันมองไปนอกหน้าต่างรถที่จอดหน้าสถานีรถไฟฟ้าเธอรีบกล่าวขอบคุณและกุลีกุจอปลดเข็มขัดนิรภัยออกจากตัวแต่มันก็กลับกดไม่ลงเสียอย่างนั้นหญิงสาวเริ่มหน้าเสียเมื่อรถที่ตามหลังมาเริ่มติดยาวจนมีคนบีบแตรไล่ทำให้สรันต้องโน้มตัวลงมาช่วยปลดตัวล็อกให้จังหวะนั้นเองเวลารอบตัวของขวัญฤทัยเหมือนหยุดลงอีกครั้งหน้าของพี่รันที่เธอคิดถึงมาตลอด8 ปีอยู่ห่างหน้าเธอแค่คืบกลิ่นหอมจากตัวเขายังคงเหมือนเดิมตอนที่เธอกอดเขาแล้วร้องไห้ในวันนั้นอยากอยู่แบบนี้ให้นานๆจัง ขวัญรถติดยาวแล้วลงไปได้แล้ว ความสุขของเธอสลายพลันเมื่อถูกเสียงเข้มไล่ลงจากรถ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณรัน หญิงสาวหน้าแดงก่ำแล้วรีบลงจากรถปิดประตูดังปังวิ่งขึ้นสถานีรถไฟฟ้าไปอย่างรวดเร็วชายหนุ่มมองตามขึ้นไปพร้อมส่ายหัวยกยิ้มมุมปากแล้วจึงขับรถออกไป ฝั่งขวัญฤทัยเมื่อขึ้นมาถึงสถานีก็มองลงไปที่รถของสรันที่วิ่งหายลับตาไป แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในรถคันนั้นหอบพาเอาหัวใจของเธอไปด้วย ถึงแม้การพบกันในครั้งนี้จะไม่ค่อยดีนักแต่อย่างน้อยเธอก็แน่ใจแล้วว่าพี่รันของเธอไม่ได้ลืมเธออย่างที่เธอเข้าใจ แล้วเธอก็พอเข้าใจสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้แต่เอาเถอะเธอจะไม่มีวันยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้หรอกเธอจะต้องพาพี่รันพี่ชายที่แสนดีของเธอกลับมาให้ได้ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งเธอบอกกับตัวเองมาตลอดว่าไม่ขอเป็นคนที่เขารักเพราะเขามีคนที่คู่ควรอยู่แล้วเธอจึงขอแค่แอบรักเขาแบบนี้ต่อไปและต่อต่อไป ไม่ว่าวันนี้เขาจะมีใครมาแทนที่ปฏิมาแล้วก็ตาม หญิงสาวให้กำลังใจตัวเองพร้อมเปิดรูปในกระเป๋าสตางค์ที่มีรูปสาวน้อยในชุดนักเรียนม.ปลายไว้ผมเปียน่ารักถือก้อนเค้กเล็กๆในมือที่ถูกโอบไหล่โดยพี่ชายในชุดมหาวิทยาลัยที่ส่งรอยยิ้มสดใสมาให้เธอทุกครั้งที่เปิดออกดู เธอลูบไปที่รูปอย่างแผ่วเบาพร้อมยิ้มเปี่ยมสุขแล้วจึงเก็บมันเข้ากระเป๋าเมื่อมีเสียงเรียกจากรถไฟฟ้าที่เข้ามาจอดเทียบสถานี